ปึ๊บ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  เย้ สวัสดีเลยที่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Deer Simulator นะครับผม ก็ในเกมนี้เราจะมาจำลองการเป็นกวางปกติธรรมดามากๆในเมืองใหญ่นะครับผมไปเข้าเกมเลย โอเค tutorial อันนี้วิ่ง อันนี้กระโดด โอเค โฮทูจะ <laughs> เอ้า ปกติกวางมันวิ่งอย่างนี้ป่ะเนี่ย โอ้ my god ผมแข็งแกร่งซะด้วย มีบางอย่างบอกผมฮะว่าโลกนี้ไม่ปกติ ไม่ปกติอย่างแรงเลย โอเค กด Q next attack ต้องให้มันล็อกเป้าก่อนปะ เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยที การมีอยู่ยังทุกข์ทรมานเหลือเกิน I'm dead I'm dead I'm so dead อ่ะล่ะทำอะไรดีมั่งเราต้องออกสำรวจก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะล่ะถ้าจำไม่ผิด โคตรแข็งแกร่งอะอยู่ในทางเมื่อกี้ What the กวางวิ่ง Yes เขาก็มีไว้ทำไมในเมื่อทุกคนใส่แมกนัมได้ฮะ เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ Oh my อ่ะอันนั้นตัวอะไรม้าใช่ไหม โอเค อะไรน้องม้ามาเป็นพวกเดียวกันเราจะยึดครองโลกนี้ด้วย เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นปุ่มอะไรครับ ไรขี่ม้าได้ด้วยวะเนี่ย <laughs> ควบตะบันเลยลูกฮึบฮึบโหอย่างช้าเลยเวรกรรมนี่เร็วสุดเท่าที่เร็วได้แล้วเนี่ยนี่คือม้าเหรอเนี่ยอะไรไหนมาดูซิกระโดดได้ขนาดไหน1 2 3เฮ้ย เอ็งเป็นม้าที่น่าผิดหวังที่สุดในประวัติศาสตร์ของม้าเลยเพื่อนว้ยนี่มันม้าพันธุ์อะไรวะเนี่ยช้าก็ช้ากระโดดก็เตี้ยมันจะมีไว้ขี่ทำไมเนี่ยถ้าเกิดมันทำได้แค่นั้นเนี่ย เซ็งเป็ด ไปดีกว่าโอ้ my god โอ้ Jesus Christ มันมีลูกพ่อ Shift to hold เอาหยิบได้หรอ <laughs> ไม่มีตำแหน่งอื่นที่ดีกว่านี้ให้หยิบแล้วเหรอเพื่อน เอานิ้วสอดเข้าไปในทวารหนักมาไอ้กวางเร็วแต่ช่างมันตอนนี้หาหมอให้มากูก่อนหมอ ด็อกเตอร์หมออยู่ไหนมาผมบาดเจ็บโอ้ อันนี้อะไรอีกเนี่ย ตำรวจผมทำม้าตายตำรวจจับเลยเหรอเนี่ย ไอ้ฮะแล้วเพลง <laughs> ตำรวจน่ารักจังวะ ตำรวจเลเวล1 sheep แกะโอเคโอเคเอาล่ะเราไปต่อถึงแม้จะมีคนขวางทาง ผมก็เชื่อว่าเรายังรอดอยู่มะเมียวป้า จะช่วยเองจากตำรวจเพราะนี่เองไอ้ตำรวจไม่มีจรรยาบรรณเนี่ย เฮ้ย โอ้เรา กูแม่งเอ้ยรถก็พอรถโอ้เรา อู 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 easy easy ตำรวจบนเกาะนี้น่ารักน่ารักปะไม่มีหรอหาหมอ <laughs> หาหมอต่อเพื่อนแม่แดงจากประสบการณ์ที่ผมสั่งสมมาออสเตรเลียก็ไม่ควรมีช้างบินได้กับปลาที่ลอยอยู่บนอากาศนะ ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นโลกเราหรือเปล่านะครับแต่ผมจะพยายามคิดว่านี่ก็คือประเทศออสเตรเลียของโลกเรานะครับถ้าผมไปที่นั่นผมก็น่าจะได้เจอประสบการณ์อย่างนี้แหละครับผม โอเคแล้วก็ what the เอ้ย yo what's up man เอ็งตัวอะไรเนี่ย หมีควายเหรอ หมีควายเหรอ เอ้ยเพื่อนลงมาเพื่อนมาเดี๋ยวช่วย What the fuck Jesus Christ ใจแอนโคอาล่าอู้ขอโทษเพื่อนกูเรียกว่าหมีควายแล้วเนี่ยมีหน้ามันปล่อยลำแสงใส่ผมเต็มๆเลยผมจำบรรพบุรุษมันผิด Say hi อ่ะ Say hi
Hi.
Hi สวัสดีเรามนุษย์โลก ที่เหมือนกันเป๊ะ 100% ผมก็คือมนุษย์โลกถึง ขอโทษครับคุณผู้หญิงบังเอิญวิ่งแรงไปนิดนึงโอ้ my god โอ้ยอันตรายจริงอันตรายคุณผู้หญิงครับผมแค่ต้องการจะ say hi บอกฮัลโหลด้วยนิดเดียวอย่าวิ่งหนีผมสิคุณผู้หญิง ตัวตนของกูมันน่าเกลียดน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอคุณผู้หญิง กลับมา อะไรเดียริฟายคืออะไร อ๋อเอาเขาให้นาง แล้วทำอะไรได้มั่ง <laughs> เมื่อกี้มันวิ่งนารูโตะเหรอ We are fighting ดีมาไป คุณฮะตกเรืออันตรายวิ่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนขับรถได้ด้วยเหรอ ดูสิ โอ้ขับรถได้ด้วยแต่ผมกลายเป็นกวางแปะหน้ารถซะงั้นเวรกรรมเอาล่ะขึ้นมาพ่อหนุ่มขึ้นมา อ้าวไม่ขึ้นอีกพ่อแม่พี่น้องผมไม่ยอมขึ้นเลยว่ะเซ็งโอ้แต่รถโคตรแรงเลยรถแรงมากฮะ Grand Theft Auto GTA Yes ทุกอย่างจบพักทันอ้าวไม่เวรกรรมรถผมแตกซะแล้ว แย่มนุษย์สร้างอะไรก็บอบบางเชื่อเป็นกวางนี่แหละดีสุดแล้วเชื่อผมดูกล้ามันล่ำเบิกนี่สิโอ้โหอันนี้ก็ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ผมว่ารถไฟรางมันไม่ควรขับแบบนี้นะแล้วมันก็ไม่ควรขับบนพื้นน้ำได้นะอันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมมันมาอยู่เด่นสักขนาดนี้ แล้วนั่นคือปุ่มอะไรเหมือนจะเป็น puzzle โง่ๆแฮะถ้าเกิดกวางเหยียบบนนี้ยับที่ผมต้องทำก็คือหาวัวมาใส่เหรอ หาวัวมาใส่น่าจะเป็นเรื่องง่ายครับผมเพราะผมเห็นวัวตัวบักเอฟอยู่ที่ปลายขอบฟ้าหนุนอะไรแต่ก่อนอื่นผมมีแค้นกับโคอาล่านั่นฮะอะไรนี่คืออะไรปลาเหรอขี่ได้ปะ ขี่ได้ <laughs> ท่าขี่โคตรตลกเลยเวรกรรมอันนี้อะไรเนี่ยรถตำรวจตำรวจปกติเหรอ คงไม่มีอะไรปกติหรอกมั้งในเกมนี้ผมควรจะเลิกคิดว่าจะมีอะไรปกติได้แล้วแหละโอ้ พี่น้องพี่น้องช่วยข้าพเจ้าด้วยพี่น้องอันนั้นมาแล้วบอสมาแล้วเพื่อนหมีมาแล้วฆ่ามันเคี้ยวมัน เคี้ยวมันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องวิ่งนารุโตะใส่หมีแล้ว damage 0ห่วยอ่อนแอเป็นบ้าเลยพวกนี้เอาล่ะกูต่อยสดก็ได้โอ้ เรา อ๋ออ๋ออ๋อ ไปห่อตะบึงลูกห่อตะบึงไป ลอยไปบินไปหวังว่านมคงไม่หมดนะเพื่อนแขนกูปิ้นไปปิ้นมาสุดๆเลยเกมที่ทำให้ผมนึกถึง Goat Simulator มาก ดูดิเอาล่ะจะลงจอดแล้วเพื่อนได้โปรดอย่าหมุนเยอะกูเมาโอ้ยรู้อยู่ว่าเอ็งเจ็บปวดนิดนึงแต่ตอนนี้กูก็เจ็บปวดเหมือนกันเพราะกูก็จะอ้วกแล้ว นั่น โอเคทีนี้เองอยู่นิ่งๆได้แล้วเพื่อนเอาไม่ยอมอยู่นิ่งให้เวรกรรม หยิบเอาหยิบ นั่นแหละหยิบเอาแวบเลยได้แล้วหมดประโยชน์แล้ว ปึ๊บที่เหลือคือกวาง เยี่ยมยอดเกิดอะไรขึ้น บอสเหรอ หุ่นยนต์เหรอ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ อย่าบอกนะว่าผมต้องสู้กับมัน โอ้ my โคตรเท่ หัวเข่าเป็นแรด ตัวเป็นเสือ Metal Deer เอ้ากวักหุ่นผมละเนี่ย yes โอ้โหผมนี่เป็นกวางที่ badass ที่สุดแถมยังมีหุ่นที่ badass ที่สุดซะด้วย โอ้ my โคตรเท่ ดูนี่ทำอะไรได้บ้างยิงไอ้ปลาบินนั่นได้เปล่าโอ้โหไม่เข้าเลยเป็นปลาที่ถึกมากฮะ เข้ามาสิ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 เข้ามาถ้าไม่กลัวตายก็เข้ามา ว้า <laughs> Easy ว่ะแหมกากเป็นบ้าเลยเว้ยอันนั้นคืออะไรนะปืน นี่ปลาตัวไซส์เมื่อกี้ drop ปืนโง่ๆเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอาเกม crash เลยเวรกรรม
โอ้โห crash ทีเดียวมันให้กูเริ่มใหม่เลย
Metal Deer ยังอยู่ปะ Metal Deer เอารถป๊อปไปได้ปะมานี่รถอีป๊อป ได้เว้ย นั่น ไป Metal Deer เป็นรถที่พิการมาก spider กวาง spider กวางจะปีนตึกนั่นคือ spider กวางอะไรเร็วเพื่อนอีกนิดเดียวก็ถึงชั้นบนแล้วเนี่ย โอ้โอ้ติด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 ยืด นั่นโอ้มีม้าลายให้ขี่ด้วยตอนแรกนึกว่าข้างบนนี้จะมีอาวุธแต่ม้าลายก็เอาอะ ไปเพื่อน เอ้ย what's up man โอ้โหลายแบบนี้ขี่แล้วผมจะอ้วกแตกปะวะเนี่ย โอ้ใช่จริงด้วยฮะโอ้ลายตาสุดๆเหมือนกูโดนสะกดจิตให้ซื้อเกมค่ายนี้เพิ่มเลย จะอ้วกแตก ให้มันได้อย่างนี้ ปราณสายน้ำกระบวนท่าที่หนึ่งโอ้ปราณสายน้ำจริงด้วยฟันเป็นสีฟ้ามันตั้งใจปะเนี่ยเวรกรรมโอ้แต่ฟันทีละ40แรงอยู่เนี่ย อึบ เออนั่นแหละ สุดยอดมากเพลงมึงเนี่ย โอ้มีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วยเอาระเบิดเออเดี๋ยว <laughs> น่ารักดีอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เข้ามาถ้าไม่อยากตายก็เข้ามา เดี๋ยวก่อนถ้าไม่อยากตายเข้ามากูพูดอะไรของกูอยู่เนี่ยไม่รู้ฮะแต่เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน Taste my balls Easy Easy โอ้ยไม่ได้ใช้เสียงมานาน ตอนไปบวชไม่ได้ใช้เสียงตอนนี้ผมรู้สึกว่าคอตัวเองบอบบางมากอ่ะเดี๋ยวก่อนผมเห็นอะไรสักอย่างบนตึกญี่ปุ่นนั่นไป ไปเลยไปเลยไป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 อาวุธเหมือนจะเป็นปืนเลเซอร์ด้วย ไอ้วัดปืนเลเซอร์ใครๆก็อยากได้ฮะปืนเลเซอร์สไปเดอร์กวางสไปเดอร์กวางอึ๊บ ทำไมมาขึ้นข้างบนยากจังวะเนี่ยคอกูจะหลุดออกจากบ่าแล้วเนี่ย เฮ้ย เย็ด อ่ะข้างบน please สวยสดงดงามซะเหลือเกิน equip โอ้ย งามงามมากฮะปืนนี้ damage เท่าไหร่ยิงนางก๊อตยิงโคล่ามาร์นั่นได้ปะ ยิงไกลอยู่ฮะ snipe มันแม่เลย เรายิงใกล้เราเอาชนะมันไม่ได้ก็ snipe ไกลๆนี่แหละไม่ถึงเหรอ ห่วย นอกระยะยิงเพราะว่ายับ หายก่อน อันนี้คืออะไรเนี่ย อะไรเช็คแป๊บหนึ่ง อึ๊บอ่ะตู้เย็นเหรอ อึ๊บ ไม่ใช่แฮะขนมปังเล มีมือมากดด้วยอ๋อเครื่องปิ้งขนมปัง What the I am bread fame bread ขนมปังจาก I am bread กูเกลียด I am bread เฮ้ย การมีอยู่ช่างทุกข์ทรมานเหลือเกิน เป็นกวางก็ดีอยู่แล้วกูทำไมกูต้องกลายเป็นขนมปังด้วยเนี่ย อะไรแต่พอเป็นขนมปังผมน่าจะมีโอกาสต่อกรกับโคล่านั้นได้ฮะ เอาล่ะมาเมทัลเดีย รวมร่าง นี่ ทีนี้ได้เวลาล้างแค้นไอ้โคล่า มาแล้ว เปิดเพลง epic เลยฮะทุกคนจะได้ดูหุ่นยนต์สู้กับสัตว์ประหลาดแล้วบินได้ด้วยดูสิ ตายจงยอมแพ้ต่อสิ่งที่แกทำกับโอ้ my god ไม่
โอ้โหนัดเดียวตายเลย
เลเซอร์มัน ถึงแม้จะขึ้นหุ่นอยู่ก็นัดเดียวตายฮะคราวนี้จะเล่นอย่างฉลาดหน่อยละกัน ยิงให้มันตายให้ไวที่สุดอย่าให้มันได้ปล่อยเลเซอร์นั่นแหละนั่นแหละ easy เดส เป็นแค่โคอาล่า จะเทียบอะไรกูได้ฮะ อะไรมัน drop อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าผมฆ่าบอสได้เนี่ยมันต้องมีอะไรดีๆ drop สิไม่ก็ปลดล็อกอะไรดีๆสิ ฮัลโหลเพื่อน มีอะไรดีๆ drop เปล่ามีของ drop เปล่าเพื่อน ไอหมีควายตัวเล็กโอ้ยอุตส่าห์เล่นใหม่3 รอบเพื่อฆ่ามึงไอ้เลวมานี่เลยจับมาได้ด้วยฮะจับมาแล้ววิ่งได้ด้วย <laughs> วิญญาณกับตัวกูไม่อยู่ร่วมกันแล้ว <laughs> ใครก็ได้ช่วยที วิญญาณกูหลุดออกจากร่าง <laughs> คือพอเราจับโคอาล่าแล้วโมเดลมันใหญ่มันก็เลยติดกับซอกตึกติดอะไรฮะเวลาเราวิ่งไปร่างของเราก็เลยลอยอยู่กลางอากาศติดกับโคอาล่า <laughs> เยี่ยมสุดยอดเลยว่ะเกมนี้ชอบชอบชอบ เอาล่ะเอาโมเดลผมกลับคืนมาได้แล้ว ขอให้หลับอย่างสงบนะหมีโคอาล่าเอาล่ะผมว่าผมทำไอเขาเรียกว่าอะไรป่วนตำรวจดีกว่า ในเมื่อเรามีหุ่นนี่นะฮะ ทำลายเมืองนี่ไม่ใช่น่าจะใช่เรื่องยากแล้ว โอ้โหนัดละ30 easy มากฮะ easy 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 ดูดิ โอ้โหแป๊บเดียวทั้งหมีทั้งแกะมาละ ง่ายอ่ะ ง่ายอ่ะ ตายเจ็บปวดทรมาน suffer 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 โอ้โหไม่มีอะไรหยุดเขาได้จริงๆครับผมบนหุ่นนี้สุดยอด ตาย โคตร OP เลยอ่ะหุ่นอันนี้ ผมอนุญาตให้มีหุ่นนี้มาขี่เล่นได้ไงเนี่ยถามจริงสุดยอดที่จริงผมอยากจะปิดเพลงเกมนี้นะเพราะว่าเพลงมันแปลก แต่ก็นะปล่อยไว้ก่อนสักพักหนึ่งก็ได้น่าจะได้อยู่หรอกเอาล่ะขอเก็บอาวุธก่อนฮะมีเยอะอยู่ โอเคอูซี่เอาใส่ตรงคออย่างนี้เลยเหรอเพื่อนสุดยอดว่ะ แล้วก็ปืนกระบอกเป็นกวางวิกแล้วก็ระเบิด โอ้อยากได้เลเซอร์ข้างบนอันนั้นญี่ปุ่นฮะแต่ผมว่ามีหุ่นนี้คงไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธแล้วแหละผมว่า ดูดิดู damage นี่ดิ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องก้มหัวให้กับผมฮะ กระต่าย ear walker ตัวที่ใช้หูเดิน ชะตากรรมมึงน่าสงสารไปไหมเพื่อน โอ้โหมึงใช้หูเดินเอาเนี่ยโอ้โหมันใช้ปืนมันใช้ปืน ใช้ปืนเหรอแต่ปืนกูยิ่งใหญ่กว่ารู้ด้วย ปืนของเอมันกากเพื่อนรู้ว่าโอ้โหมันยิงแรงกันนี่หว่า เอาล่ะงั้นผมใช้มุกนี้แล้วกันฮะเน้นเร็วเน้นเร็ว เน้นเร็วฮะลูกน้องมันก็เยอะซะเหลือเกินไอ้พวกแกเนี่ย อ้าวหมดแล้วเหรอ Easy Easy กากกว่ากระต่าย นี่แน่ โอเคบอส อีกตัว ซึ่งเป็นคอกี้อ๋อน่ารักมากเลยเพื่อน ไม่อยากจัดการมันเลยว่ะ ลงตรง arena โอเค น่ารักดี เอาล่ะไป อันนี้คืออะไรเนี่ยดาบ ไปผมถือดาบไปดีกว่าผมจะปลดปล่อยปานวาลีใส่หมาแต่ก่อนอื่นผมต้องการลูกน้องฮะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายวันนี้เราจะปลดแอกตัวเองจากการกดขี่ของตำรวจหมา จงฟังไว้ ฟังเสียงเพลงแห่งความภาคภูมิใจในการเกิดเป็นกวาง เอาเต้นเฉลิมฉลอง <laughs> โคตรไม่เข้ากับเพลงเลยเอาล่ะกูฟิงกับเรามาพอแล้วฮะไปได้เวลา ลุยของจริงครับผมแต่ก่อนไปผมอยากกินแซลมอนฉันฆ่าไอ้ปลานี่ ปลานี่ฆ่าไม่ได้อีกเวรกรรม เซ็ง แล้วช้างฆ่าได้ปะ อ่ะโดนละโดนละโดนได้โดนได้โดนได้ แต่ลูกน้องมันขวางด้วยผมเล็งกลับหลังไม่ได้ฮะเดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกัน ไปจัดการคอกี้เลยเพื่อนโอ้โหตัวใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย เอ้ยโย่เพื่อนทำไมมาอยู่ในนี้ต้องการหนึ่งหนึ่งเรียกไง ไม่ได้เพื่อนกูมีลูกน้อง อะไรทำไมเสียงเพลงมันน่ากลัวจัง โหมาทั้งทีมเลย What the โอ้ โอ้ Oh my god อลังการงานสร้าง โอ้โห จ่าด็อกโคมาฮือมามากกูจะเอาอะไรไปชนะวะเนี่ยเวรกรรมโอ้ดูดิดูอ่ะมีแค่ดาบกูก็จะทำก็จะพยายาม โอ้โหมันต่อยทีผมตกแมปเลยฮะมันกระทืบทีผมตกแมปเลย พ่อแม่พี่น้อง เราต้องหาทางกำจัดมาแล้ว โอ้โหมันยืดแขนที่เป็นหมีขั้วโลกไปด้วยเวรกรรมเอาล่ะดาบคงไม่ได้ฮะเราต้องใช้ปืนนี่แหละยิง เอาล่ะล้มละล้มละ อ่ะ จงตาย จงตาย จงรู้สึกผิดในความอ่อนแอของตัวเองอันนั้นคืออะไรอ่ะปุ่มเหรอ ไม่รู้แฮะแต่ผมยิงโอ้ ไม่ทันไม่ทัน หลบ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 โอ้ยหลบไม่ได้ไม่มีที่ยิง ตาย Suffer suffer เอาล่ะผมต้องหาที่เกาะผมต้องหาที่เกาะ นั่นกระโดดหลบกระโดดหลบอย่างกว้างๆ ยิงขามาก่อนยิงขามาให้ล้มก่อน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาล่ะผมว่าผมน่าจะทำอะไรสักอย่างได้แฮะ อ่ะลองดู อืบ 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 กูกลายเป็นเอเลี่ยนแล้วกลายเป็นปีศาจกระทูรู ถ้าผมอยู่อย่างนี้มันก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกเชื่อดิ เป็นกวางอยู่ดีพอจับอันนี้ปุ๊บกลายร่างซะงั้น โอเค อะไรผมทำแขนมันหลุดเหรอใช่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 เหมือนว่าถ้าเกิดเราไอ้กด ยืดคอไปโดนตรงแขนมันแขนมันจะหลุดฮะ อะไร มางั้นลุยเลยแล้วกัน easy easy ถึงเพลงมึงจะอลังการแต่ลิเดตเอง จิบจิบ yes ฮะหมดมุกแล้วดิมันทำอะไรมันทำอะไรมันทำอะไรมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งถอยลูกน้องถอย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 โอ้โหเร็วเร็วมากเร็วมาก ลูกน้องทั้งหลายสู้ สู้ ฆ่ามาได้พ่อดิลูกยิงเองก็ได้ยิงเองก็ได้ลูกน้องไม่ทันใจยิงเองก็ได้ เด็ดเด็ดเด็ด easy เหมือนมันจะ drop ของแฮะระเบิดมีแล้วว่าทำไมห่วย โอ้กระต่ายไซยักษ์หมาก็ไซยักษ์ สุดยอดโคตรเท่ดีไซน์แปลกมากชอบชอบเสียงหลงเลยเวรกรรมอะไรเดี๋ยวแป๊บ แล้วเราก็ดึงหมาได้ฮะมาลองดูแล้วกันเราจะแยกวิญญาณกับร่างจริงได้โดยใช้หมาดิได้ <laughs> ดิ้นไปดิ้นมาด้วยประเด็นดิ้นไปดิ้นมาด้วยครับประเด็นอ่ะวิญญาณคุณทุกข์ไม่ใช่วิญญาณสิร่างคุณทุกข์ทรมานเหลือเกิน เอาล่ะหมายังอยู่ใช่ปะโอเคหมายังอยู่เอาไปทำอะไรได้เนี่ยศพหมา เอาล่ะเราอยู่ที่ Deer Center Level A แล้วเราทำอะไรได้ต่อมั่ง ถ้าจำไม่ผิดนะผมดูของคนอื่นมามันน่าจะมีวิธีไปด่านต่อไปได้อยู่สิ ตรงนี้ปะ มันดูอันนี้แปลกๆอ่ะมีรูปปั้นกวางกับรูปปั้นหมาคอกี้ ศาลกวางกับศาลคอกี้ แล้วตรงนี้มีปุ่ม อ๋อให้เอาหมาคอกี้มาใส่ตรงนี้ แล้วผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นโอเครับทราบ easy ฮะ แต่ก่อนไป ยิงอันนั้นทิ้งก่อน ผมอยากรู้ว่าข้างในมันจะมีอะไรป่ะ นอกจากไอ้ปืนข้างบนที่มันจะหล่นลงมาแหวะไม่มีใช่ไหม ไปงั้นเก็บปืนแล้วก็เดี๋ยวไปเอาคอกี้มาเอาล่ะขอยืมร่างที่ไร้วิญญาณของเองสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนมันเกิดว่ามีงานสำคัญมากที่ต้องทำ เอ๊บมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เพื่อนมาอยู่ตรงนี้เร็ว นั่นแหละ โอเคสำเร็จฮะไฟขึ้นแล้วต่อไปก็เอาร่างตัวเองมาใส่ตรงนี้ โอเค เกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้ โอ้ ประตูมิติ อย่างนี้นี่เอง คือวิธีการไปด่านต่อไป เอาล่ะ ผม ไม่แน่ใจฮะว่ายังมีอะไรทำที่นี่หรือเปล่าเอาล่ะเดี๋ยวไปเช็คเลยละกันว่าข้างในนั่นมีอะไร ไปพ่อแม่พี่น้องลุย เดินทางข้ามเวลา เอาล่ะข้ามเวลามาแล้วฮะเหมือนว่าเราจะอยู่ในอนาคตแฮะโคอาล่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ผมเดินโดนลิฟต์อาวุธเนี่ยสิปัญหาแถมลูกน้องก็ไม่อยู่สักคน เซ็งโอ้โหนี่คือญี่ปุ่นในอนาคตเหรอวะเนี่ยญี่ปุ่นหรือจีนก็ไม่รู้แฮะแต่ที่แน่ๆน่าอยู่มากดูสิสวัสดิการท่าทางจะดีกว่าที่ประเทศแถวนี้เยอะเลยอันนี้คืออะไรเนี่ย เค ปอกขาเวอร์จิลผมต่อยเร็วกว่าเดิมเยอะเลยฮะ โอ้โหแล้ววิ่งเร็วกว่าเดิมด้วยโอ้โหวิ่งไปจรวดเลยวิ่งไปจรวดเลยเอาแล้วนั่งอันนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย นั่ง <laughs> ถ้านั่งมันไม่ควรเป็นอย่างนี้เพื่อนอะไรแต่ก่อนอื่นขอลองอันนี้ก่อนสุดยอดกระโดดสูงขึ้นอะไรขึ้นใช่ไหมผมว่า แต่ประเด็นก็คือผมต่อยเร็วเร็วเร็วและรัวขึ้นมากฮะ เอาล่ะไป อึ๊บมาลองโอล่าตึกนี้แล้วกันโอ้ เย้ โคตรรัวแต่เลือดตึกโคตรเยอะเลยพระเจ้าช่วยโลกความจริงหารองเท้าแบบนี้ได้กันไหนบ้างวะเนี่ยจะโอล่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วก็ได้ปืนด้วยฮะ เหมือนจะเป็นลูกซองแฮะลูกซองอนาคตเอาล่ะนั่นก็คงเป็นทั้งหมดในคลิปวิดีโอของวันนี้ละครับผมเดี๋ยวในตอนหน้าเราค่อยมาสำรวจที่นี่กันครับก็น่าจะเป็นแบบหาอาวุธมาแล้วก็จัดการบอสหน้าตาแปลกๆแล้วก็น่าจะไปด่านต่อไปนั่นแหละครับผมเอาล่ะสำหรับตอนนี้ผมต้องขอ เฮ้ย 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 เฮ้ยมีเพลงประกอบด้วยเว้ยรอบนี้เอาล่ะในตอนนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมสำหรับตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ฮิ ฮิฮิฮิ ฮิ ฮิ